ม่วนขนาดม่วนขนาด
ม่วนแห้งหลาย
เพราะว่าด้วยการแสดงใน ชื่อว่าม่วนซื่นเมืองพิบูลนะคะ
ครับ
โดยเทศบาลตำบลโพชัยอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารปัจจุบันมีนายสรชัยครองยุทธเป็นนายอำเภอพิบูลมังสาหารครับนายครับแสดงตัวด้วยครับพร้อมกับภริยาของท่านนะครับสุดยอดมากเลยครับพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการนะครับ นายยังรอคือเก่าอยู่นะครับนายมากครับ ผมเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านสรชัยครองยุทธนะครับสมัยอยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่ ยังหล่อคมเข้มเหมือนเดิมนะ พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการพิบูลมังสาหารนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอพิบูลมังสาหารหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ร่วมขบวนด้วยนะครับ มีความเข้มแข็งครับ
Ladies and gentlemen, you have seen the Phibun Mangsahan in the title of ม่วนซื่นเมืองพิบูล or Joyful City of Phibun, which is part of Ubon Ratchathani. The performance consisted of 85 dancers. Phibun Mangsahan is a town that beautiful and flourishing, and it continues to propose. It is renowned the Christmas Grand Songkran Festival in Kaeng Sapue, and its famous is Wat Phu Khao Kaew and Wat Don Ta Don Sa.
สถานที่ท่องเที่ยวเมืองพิบูลมังสาหารที่ขึ้นชื่อลือซ่านะครับ บ่ว่าจะเป็น แก่งสะพือนะครับแก่งสะพือในการปีนี้นะครับเพิ่นปล่อยให้น้ำลดลงนะครับหลายคนไปเที่ยวแก่งสะพือนะครับเปิดน้ำยางมวลสื่นโฮแซวนะครับอำเภอพิบูลมังสาหาร ซาลาเปาก็ขึ้นชื่อนะครับเป็นของฝากที่ลือเรื่องเลยครับของพิบูลมังสาหารนะครับ
แม่เฮีย คือหนาบึ้งเนี่ย คือหนาบึ้ง
อันนี้ถ้วยอีหยังครับคืองามแท้ อ๋อถ้วยรางวัลหูอยู่ว่าถ้วยรางวัลรางวัลอย่างน้อสดอก อ๋อ รางวัลอันดับหนึ่ง อ๋อ
อ๋อที่ประกวดเมื่อก่อนงานแห่เทียนนี้ใช่ไหมคะงานแห่เทียนของพี่บูลเนาะ
อ๋อ
ว้าว
อ๋อครับ อืม ก็แน่นอนล่ะครับต้องได้ที่หนึ่งแน่นอนถ้วยใหญ่ปานนี้เนาะครับถ้วยเอียงเนาะถ้วยรางวัลเออ ตอบว่าถ้วยรางวัลหูอยู่ว่าถ้วยรางวัล รางวัลอีหยังมันรางวัลที่หนึ่งยังมาอีกอยู่เลยหูอยู่วันที่หนึ่งเป็นรางวัลอีหยัง
คือก่อนงานแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลเนี่ยอำเภอพิบูลมังสาหารเขาก็จะจัดงานแห่เทียนของอำเภอนะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ แสดงว่าเขาบอกเข้าใจเองเนาะเพิ่นตอบถูกอยู่เด้เออแต่ผู้ฟังเนี่ยฟังบ่ถูก <laughs> ขอบคุณหลายๆครับเปิดสมพรแล้วไหนที่หนึ่งเหรอเพิ่นน่ะงามกระดอกกระเดือ
ค่ะนี่แหละค่ะต้นเทียนประเภทดั้งเดิมขนาดเล็กนะคะชื่อผลงานคเนสามังสาหารนะคะ
ครับ
Ladies and gentlemen, the ancient candle named Kadeng Sao Mangsahan or Ganesha of Pibul Mangsahan District to represent the four-headed Ganesha, elephant-headed Hindu god of beginnings, who is traditionally worshipped for many major enterprise and the pattern of intellectual bankers and scribe and others. And following by the medium cup candle float from Naya District, the candle float was supported by
เพศอะไรนะนี่เทียน โบราณปะ
villagers from Poda sub-district of Naya. The float demonstrates the lotus petals and the great lion in Himaphan Wild. The front was carved in Erawan elephant and Mikala riding the turtle on the side of the float. In the later, there was the story of the great Naga Mujalin come from women from the earth and protected the throne of the Lord Buddha for his enlightenment.
ต้นเทียนโบราณขนาดใหญ่จากวัดศรีประดู่นะคะตกแต่งด้วยเทียนท่อนเล็กจำนวน 4,999 เล่มด้านหน้ารถแสดงถึงพุทธประวัติตอนพระพุทธเจ้าได้จำพรรษาในชั้นดาวดึงส์เพื่อทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพุทธมารดาตลอด 3 เดือนเมื่อพุทธมารดาได้บรรลุธรรมแล้วจึงได้เสด็จกลับมายังโลกมนุษย์หลังวันออกพรรษาในวันแรม 1 ค่ำเดือน 11ส่วนท้ายรถเป็นการจำลองเมืองบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ มีการสอดแทรกแล้วก็จำลองผาแต้มแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่เลื่องชื่อของจังหวัดอุบลราชธานีด้วย
Ladies and gentlemen, you have seen a large ancient candle from Wat Si Pradu. The procession demonstrates about the third story of the Lord Buddha had 3 months preaching in the heaven. The middle of the float was made of 4,999 bundle candles in the octagon shape decorated with fresh flower and many kinds of worship objects in Isan style.
แจ้งเลื่อนรถนะคะท่านที่เป็นเจ้าของรถ รถโตโยต้านะคะหมายเลขทะเบียนผอพึ่งทอทง6974อุบลราชธานีและอีกคันหนึ่งนะคะโตโยต้าเช่นเดียวกันผอพึ่งคอควาย7760เลื่อน รถของท่านด้วยนะคะ จอดแถวอุบลไอเฟกค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ รถยนต์โตโยต้าผอพึ่งทอทง 6974 อุบลราชธานี และผอพึ่งคอควาย 7760 อุบลราชธานีค่ะ เลื่อนรถของท่านด้วย
อุ้ยจอดแถวอุบลไอเฟกแถวที่ทำงานป้าวีเลยดิ เออ อืม
ครับงวดมาทุกทีทุกทีแล้วนะครับ ความเข้มข้น เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ละจุดนะแต่ละชุดกับการแสดงนะครับมวลซืนโฮแซวนะครับ การแสดงชุดต่อไป นะครับ จากคณะบริหารธุรกิจนะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
นี่ของเด็ดของเด็ด
นะครับอ่อนซ่อนบัวเจริญนะครับ
มอุบลเออมราชภัฏ
ซึ่งเป็นชื่อชุดการแสดงนะครับ อีกสักครู่หนึ่งจะได้ชมการแสดงชุดนี้นะครับยังมีการแสดงชุดใหญ่ๆอีกหลายชุดด้วยกันนะครับ ที่จะแสดงให้กับนักท่องเที่ยว พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีปี 2567 ในปีนี้นะครับ
Ladies and gentlemen, please welcome the show from Faculty of Business Administration and Management, Ubon Ratchathani Rajabhat University. The show is titled On Son Bua Charoen. The Faculty of Business Administration has been developing a project to enhance community potential into the soft power based on the local identity and cultural art. They collaborated with Ban Bua Charoen community to create a new fabric pattern featuring a castle motif pattern with the local flowers.
และพร้อมแล้วนะครับ ที่จะชมการแสดงจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับการแสดงชุดออนซอนบัวเจริญสวัสดีครับ
คันมาฟังทางพี่มีของดีก็สิบอกค่ะ เป็นเรื่องราวที่คิดค้น ผลงานสร้างที่ก็เป็น โอ้ยน้อย เดโน ลานา มาฟังเรื่องพอได้พา มนต์สัง
แม่ ฝากแม่
โชว์ลายภาพทุกวันพันหน้าลวดลายสลับกัน ดูแล้วมีแต่ความสำคัญลวดลายสลับกันเป็นสีสันงามตา ลำมอนบ่เลียงเป็นผ้าไหม สลอยใหญ่สมเฟือกรถมักโท ลงมาเป็นลวดลายที่สร้างต่อสร้างกับต่อสร้างสรรค์ภูมิปัญญา พระมหาธีรศาสตร์ที่คมลายปราสาทพึ่งหน่วยใหญ่ให้สวยงามตามทุ่งว่ามังคลาบูชาอุบลล้ำค่าตลักเมืองดอกบัว มองดูภาพเป็นเทวางามยิ่ง มองดูภาพเป็นเทวางามยิ่ง เป็นทุกสิ่งแต่งแต้มผลงานสร้างอย่างดียายคนนี้เป็นผู้ก่อพาทำโปรดเจริญเดชอุดมที่อุบลเฮานี้มีลายผ้างามตาเอาดีคุณพระเวทแฟนไว้อารามกว้างวันวา